สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนเทนฮากหวังดึงอันโตนี่แทนเวียตหากลิเวอร์พูลปิดดีลสำเร็จ เล็งเป้าลูกรัก เอริกเทนฮากนะครับกุนซือเลเวอร์คูเซ่นเตรียมดึงอันโตนี่ปีกชาวบราซิลจากแมนยูมาแทนที่ฟลอเรียนเวียตที่ใกล้ย้ายซบหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้ว หลังอดีตแข้งอาจากรายนี้โชว์ฟอร์มแจ่มช่วงยืมตัวกับลิวเบติสฤดูกาลล่าสุด เอริกเทนฮากนะครับเทรนเนอร์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหมายมั่นปั้นมือคว้าตัวอันโตนี่ปีกทีมชาติบราซิลมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยหวังนำมาแทนที่ฟลอเรียนเวียตจอมทัพคนเก่งที่เตรียมอำลาในห้างขายยา เวียตเตรียมอำลาถิ่นไบอารีนาหลังนักเตะต้องการย้ายทีมไปร่วมทัพกับอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลโดยการแยกทางครั้งนี้ทำให้ทัพในห้างขายยาต้องหาตัวตายตัวแทนเพื่อทำหน้าที่ปั้นเกมให้กับทีม ด้วยเหตุผลนี้เอริกเทนฮากจึงอยากได้อันโตนี่ซึ่งเป็นศิษย์รักของเขา ตั้งแต่สมัยที่ค้าแข่งกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดย ESPN บราซิลรายงานมาว่าเลเวอร์คูเซ่นพร้อมแล้วที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ อันโตนี่ย้ายมาเล่นกับแมนยูเมื่อปี 2022 โดยเป็นลูกรักของเอริกเทนฮากมาตลอดที่ร่วมงานกันในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่หลังจากที่โรเบนอมริมเข้ามารับงานต่อจากกุนซือชาวดัตช์เจ้าตัวก็อนุญาตให้นักเตะย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเรอัลเบติสช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งดาวเตะชาวบราซิลโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดทั้งในเกมลาลิกาสเปนและยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกกันนั้นหลังหมดสัญญายืมตัวเบติสก็ตัดสินใจส่งอันโตนี่คืนให้กับแมนยูเนื่องจากพวกเขาไม่สามารถจ่ายเงินค่าตัวนักเตะได้ตามที่ผีแดงต้องการขณะที่เลเวอร์คูเซ่นคาดว่าน่าจะมีงบประมาณในการช้อปปิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้เยอะเนื่องจากทีมคงจะได้ค่าตัวอย่างน้อย130ล้านยูโรจากการขายเวียตให้กับหงส์แดงนะฮะ บทสรุปนะครับเลเวอร์คูเซ่นหาตัวแทนเวียตนั่นก็คืออันโตนี่นะฮะขอบคุณหลายๆเด้อบักอันโตนี่ ไร้เงาแมนยูเจอราร์ดให้6ทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า สตีเวนเจอราร์ดครับตำนานกัปตันทีมลิเวอร์พูลเผยชื่อ6สโมสรที่เขาคิดว่ามีลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าซึ่งก็แน่นอนว่าต้องมีหงส์แดงทีมรักอยู่ด้วยแต่ในลิสต์ไม่มีชื่อของแมนยูทีมคู่ปรับตลอดกาลนะฮะ เจอราร์ดกล่าวว่านี่คือลีกที่ยากที่สุดในโลกลิเวอร์พูลก็คงรู้ดีว่าแมนซิตี้จะกลับมาอาร์เซนอลก็ดูแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งทีมอย่างเชลซีก็กำลังสร้างทีมได้ดีนิวคาสเซิลและวิลล่าก็กำลังตามหลังมา ลิเวอร์พูลต้องรู้อยู่แล้วว่าพวกเขาจะเป็นทีมที่ตกเป็นเป้าหมายในตอนนี้เพื่อไล่ล่าพวกเขาแต่ลิเวอร์พูลเองก็กำลังจะทำได้อย่างแข็งแกร่งในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบนี้ดังนั้นลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่ต้องจับตามองอย่างแน่นอน อย่ามัวแต่ช้าจะมีกาเลเกอร์กระตุ้นหงแดงรีบเซ็นกองหน้าหลังปิดเดียวเวียดเคอร์เกต เจมี่ กาลเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลนะครับแนะนำให้บอร์ดบริหารหงแดงรีบมุ่งเป้าไปที่การเซ็นยากองหน้ารายใหม่หลังจากที่พวกเขาเสร็จสิ้นภารกิจกับ2ว่าที่นักเตะใหม่อย่างฟลอเรียนเวียตและมิลักเคอร์เกตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลิเวอร์พูลเพิ่งปิดดีลคว้าตัวเจมี่ฟิมปงแบ็คขวาจอมบุกมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นขณะที่เวียตและเคอร์เกตก็น่าจะตามมาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งในมุมมองของกาลเกอร์เชื่อว่าหากคว้านักเตะใหม่มาครบ3รายแล้วศูนย์หน้าหมายเลข9คือความจำเป็นในลำดับต่อมา อดีตกองหลังชาวอังกฤษนะครับกล่าวว่าผมยังคงเชื่อว่าลิเวอร์พูลต้องการผู้เล่นเพิ่มเติมในหลายตำแหน่งที่ผมเคยพูดไปและดูเหมือนว่าพวกเขากำลังวางแผนเสริมทัพให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ผมคิดว่าแบ็กซ้ายทำหน้าที่ได้ดีแล้วและมีศักยภาพที่จะก้าวหน้าไปอีกระดับ ฟิมปงก็ดูมีโอกาสในการแย่งตำแหน่งตัวจริงด้วยหรืออาจจะทำงานร่วมกันกับคอนเนอร์บาร์ลีย์ได้ทางฝั่งขวาหรือแม้แต่ฟลอเรนเวียสหากเขาย้ายเข้ามาผมก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลก็ต้องการกองหน้าตัวเป้าเข้ามาเสริมทีมอีกลิเวอร์พูลน่าจะพยายามจัดเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยตั้งแต่เนิ่นๆถ้าดูจากประวัติที่ผ่านมาพวกเขาคงเริ่มพูดคุยกับเอเย่นไว้ตั้งแต่6 เดือนก่อนแล้วการเตรียมทีมล่วงหน้าแบบนี้เป็นเรื่องที่สโมสรมักทำอยู่เสมอในขณะเดียวกันทีมยังต้องการแบ็กซ้ายเพื่อแบ่งเบาภาระของแอนดี้โรเบอร์สันเนื่องจากคอสตาสมิการ์ดอาจจะย้ายออกไป ตำแหน่งกองกลางตัวรุกและแบ็กซ้ายเป็นสิ่งที่ผมสนใจมาตลอดช่วง 12 ถึง 18 เดือนที่ผ่านมาสำหรับฟลอเรียนเวียตผมมองว่าเขาอาจสามารถปรับตัวเล่นในบทบาทของโซบอสไลได้หรือแม้แต่กระทั่งลงเล่นทางฝั่งซ้ายซึ่งก็มีความหลากหลายในการเล่นที่น่าสนใจ แต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายสำคัญคือคนถัดไปของลิเวอร์พูลคือกองหน้าตัวเป้าผมไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องน่าแปลกใจหากลิเวอร์พูลจัดการคว้าผู้เล่นใหม่ 2-3 คนในเวลานี้ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายต่อไปในตำแหน่งกองหน้า และผมคิดว่าเมื่อถึงเวลานั้นลิเวอร์พูลอาจจะดูว่าพวกเขาจะสามารถขายใครได้บ้าง พวกเขาสามารถทำอะไรได้บ้างพวกเขาอาจจะดึงผู้เล่นกองกลางอีกคนกองหลังอีกคนเข้ามาเป็นแบ็กอัพซึ่งพวกเขาจะประเมินสถานการณ์แน่นอนเจมี่ กาเลเกตกล่าวทิ้งท้าย ด่วน แชมป์ลีกยังไม่พอลิเวอร์พูลเดินหน้าเสริมทัพไม่ยั้งยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการล่าตัวอิสบูลาดปราการหลังดาวรุ่งโมร็อกโก หงแดงติดเครื่องอีกแล้ว หลังจากอาร์เนอร์สล็อตพาทีมคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลแรกลิเวอร์พูลเดินหน้าเสริมทัพต่อเนื่องไม่หยุดเครื่องร้อนต่อเนื่องไม่มีแผ่ว หงแดงลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของยอดกุนซืออย่างอาร์เนอร์สล็อตที่เพิ่งพังงาดพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาลแรกที่เขาเข้ามากุมทัพยังคงเดินหน้าเสริมทัพความแข็งแกร่งอย่างไม่หยุดยั้งล่าสุดมีรายงานด่วนจากฝั่งยุโรปว่าลิเวอร์พูลได้จัดการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวอับเดลฮามิด อิสบูลาดปราการหลังดาวรุ่งอนาคตไกลในวัยเพียงแค่19 ปีชาวโมร็อกโก สังกัดสโมสรลันส์ในลีกเอิงฝรั่งเศสมาร่วมทัพอีกราย การเคลื่อนไหวในครั้งนี้เป็นการตอกย้ำถึงความทะเยอทะยานของยอดทีมแห่งเมอร์ซีไซด์ที่กำลังอยู่ในช่วงการยกเครื่องขุมกำลังครั้งใหญ่ หลังจากที่ก่อนนี้บรรลุข้อตกลงคว้าเจเรมี่ ฟริมปงจากเลเวอร์คูเซ่นเข้ามาทดแทนการจากไปของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัวรวมถึงข่าวที่ว่ากำลังใกล้ที่จะปิดดีลมิลาเคอร์เกตจากบอร์นมัธและที่สำคัญที่สุดคือการเจรจาคว้าลายเซ็นของฟลอเรียนเวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะจากเลเวอร์คูเซ่นซึ่งคาดว่าจะเป็นการย้ายทีมที่อาจทุบสถิติสโมสรและพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว สำหรับอับเดลฮามิด อิตบูลาดนั่นรายงานมาจาก L365 Sport สื่อชื่อดังในโมร็อกโกระบุว่าปัจจุบันตัวกำลังเล่นให้กับอาเมียงในรูปแบบการยืมตัวและกำลังเริ่มสร้างชื่อเสียงในอังกฤษจนกลายเป็นสิงโตแอตลาดที่เนื้อหอมสุดๆแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ยืนยันว่านอกจากลิเวอร์พูลที่ได้ยื่นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมไปแล้วยังมีนิวคาสเซิลที่ได้มีการพบปะกับนักเตะไปแล้วด้วย เช่นเดียวกันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ในลีกเอิงฝรั่งเศสก็มีโอลิมปิกลียงและลิวที่กำลังจับตามองพัฒนาการของกองหลังในวัย 19 ปีรายนี้อย่างใกล้ชิดขณะที่ในลาลิกาสเปนก็มี 2 ทีมชั้นนำที่พร้อมร่วมวงชิงตัว แม้ว่าอิสบูลาดจะยังคงมีสัญญากับแรนจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2028 แต่การย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์อังกฤษยังคงมีความเป็นไปได้สูงการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่เพียงแต่ต้องการที่จะป้องกันแชมป์แต่ยังต้องการยกระดับทีมเพื่อก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจลูกหนังของยุโรปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 5 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ